นี่นะงานก็จะเสร็จแล้วนะครับผมนี่ถ่ายให้ดู ในช่างที่ทำอยู่นะครับผมงานที่ร้านตอนนี้เยอะมากนะครับผมทำไม่ทันนะครับแล้วก็เครื่องถอดยาง อ่าไม่ใช่ยางในนะถอด เครื่องถอดยางเนี่ยไอ้ลูกค้าสั่งเยอะมากนะนี่ช่างเหนื่อยมากนี่นะนี่ช่างคนทำผมนะครับผมตอนนี้ผมไม่มีเวลาทำนะครับส่วนใหญ่ผมทำรถมอเตอร์ไซค์วันนี้น่าจะเข้ามาห้าหกคันได้นะผมไม่มีเวลาทำเครื่องถอดยางนะนี่ให้ช่างนะครับให้ช่างนี่ช่างเทืองนะครับช่างเทืองทำให้นะครับนี่นะวันนี้ลูกค้าส่งวันนี้ลูกค้าสั่งมา สองตัวนะครับผมนี่นะขายดี มากนะครับสินค้าใช้งานดีมากนะครับใครสนใจก็สั่งได้นะเครื่องถอดยางมินินะครับสำหรับ รถที่ไม่ใช้ยางในนะครับนี่นะนี่ ผลงานการผลิตเอา ดูพื้นฐานหน่อยขอดูขอดูฐานนี้หน่อย งานนี่นะงานที่ยังไม่ได้พ่นสีงานตะเข็บ แบบนี้เลยนะครับหนาๆแข็งแรงนะครับ เน้นความใช้งานแข็งแรงพี่ว่าไงแข็งแรงไหม
โอเคโอเค
นี่ นี่พี่เขาคนทำนะพี่เขาบอกโอเคดีนะครับผมโอเคโอเคเลยนะ นี่นะครับตัวช่วยที่ร้านนะครับใครสนใจเครื่องถอดยางมินิก็สั่งมาได้นะครับผมผม ทำทันลูกค้าแน่นอนนะครับนี่นะใครสนใจก็สั่งทางแชทได้ทุกแชทนะครับหรือว่าสนใจทาง ลาซาด้า ก็สั่ง ลาซาด้า ได้เลยหรือว่าทาง Shopee ก็มีนะครับนี่นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นี่ใส่ให้ดูด้วย ใส่ลงไหม อ่า อันนี้ยังใหม่อยู่นะอ่าการหมุนนี่ การหมุนการหมุนนี่มันตรงมันได้เหลี่ยมแน่นอนนะครับไม่มีสูงต่ำแน่นอนเพราะว่า วัด ทุกทุกจุดนะครับ วัดทุกจุดนะครับผม นี่ โอเคโอเคไหมโอเคไหมครับช่าง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ขอบคุณช่างเทืองมากนะครับที่มาทำให้ผมนะครับไปแล้วนะครับ นานเห็นไหมถอดให้ดูด้วย